Here we go. Banging it, banging it, wanna crack these walls. Banging it, banging it, wanna echo through the halls.
จบลงไปอย่างสวยงามสำหรับ Stage Performance ของน้องลิซ่านะคะ บนเวที Video Music Award 2024 ค่ะ ที่เรียกได้ว่าสะกดทุกสายตาด้วย skill รอบด้านไม่ว่าจะเป็นการร้องแรปเต้น charisma ก็โชว์ออกมาได้อยู่หมัดค่ะแม่ ซึ่งครั้งนี้นะคะ ผลงานเพลงน้องลิซ่ามาโดย New Woman และก็ Rockstar ตามลำดับค่ะเรียกได้ว่าเป็นการเขียนอีกหนึ่งความสำเร็จออกมาได้อย่างงดงามจริงๆค่ะโดยวันนี้น้องลิซ่าใส่ชุดสีแดง perform คือจัดเต็มมากทุกคนแล้วก็มืออาชีพสุดๆเลยนะคะ ซึ่งชุดนี้ค่ะ custom จากแบรนด์โคมฮาร์ดปังสุดๆ ซึ่งตอนนี้ค่ะคลิปเต็ม MTV ได้ลงเอาไว้แล้วนะ ทั้ง New Woman และก็ Rockstar เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ ผ่านช่อง YouTube แอดลองแล้วค่ะ คือแอดว่าจะมีการสลับรูปภาพนะ แล้วก็นำคลิปมารีวิวนะแม่ แต่ว่าลิขสิทธิ์แรงมาก คือลองอัปโหลดหลังบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ตรวจดูลิขสิทธิ์แหละ ปรากฏว่าไม่ได้ค่ะ ก็เลยขออนุญาตนำมาเป็นมุมบางมุมแล้วกันเนาะ เป็นบางช่วง แล้วก็เป็นคลิปจากแฟนคลับนะคะ ที่ไปถ่ายในงานนั่นเองนะ โดยวันนี้ค่ะ ลูกสาวก็คือมีการเล่นกับเก้าอี้ตั้งแต่เปิดเริ่มทำการแสดงเลยนะคะ คือ fierce คือจึ้งคือปัง แต่ว่า part ที่แม่ๆหลายคนแล้วก็แฟนคลับเข้าหวีดกันหนักมากค่ะ นั่นก็คือ part ที่น้องลิซ่ามีการขึ้นสายพานเพื่อนๆเพลง New Woman นั่นเองนะเฮ้ยโคตรดี อันนี้สร้างมาเพื่อบอสและลิซ่าใช่ไหมเพราะว่าสายพานก็เป็นสีแดงนะคะ เพื่อนๆดูสิทุกคนคือเขาสนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ และจังหวะที่น้องลิซ่าเดินสับๆนะคะ บนสายพานคือดีมาก แอร์ชอบมากค่ะ
Eyes, body go wild. You want this? I'm a new woman.
แล้วก็ภาคภูมิใจสุดๆเลย โอ้โห ใครคิดคอนเซปต์คะเนี่ย แน่นอนว่าจะต้องมีน้องลิซ่านะคะ ซึ่งช่วงนั้นมันก็จะมืดๆเนาะพี่ๆที่เขามาส่องไฟค่ะ ก็พยายามส่องไฟเข้าไปหน้าน้องลิซ่านะคะ เพื่อให้ได้เห็น และวันนี้น้องก็ perform กับพี่ๆแดนเซอร์นะคะ ที่แข็งแรงกันมากๆ บางคนก็บอกว่าสายพาน บางคนก็บอกลู่วิ่งประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเรียกได้ว่าการเดินบนลู่วิ่งนะคะ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปด้วยจริตนี้เท่านั้นของบอสและลิสา โอ้น้องลิซ่าเก่งมากเลยแม่ เป็นความภาคภูมิใจของเรานะคะ และก็เป็นการแสดงที่สุดตราตรึงจริงๆ ซึ่งครั้งนี้คนที่เชิญน้องลิซ่าขึ้นมาเนาะเพื่อนๆก็คือคุณปาริสฮิลตันนั่นเองนะคะ
And she's living. Give it up for Lisa.
ซึ่งหลังเวทีเนี่ยค่ะ พอน้องลิซ่าทำการแสดงเสร็จนะคะ ไทล่าก็มา support น้องลิซ่าด้วยนะ มาเจอไทล่าไทล่าก็คือกระโดด แล้วก็ปรบมือให้กับน้องลิซ่ามาแต่ไกลเลยค่ะ น้องลิซ่าก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนนะคะ เจอคนรอบตัวที่น่ารักกับน้องขนาดนี้ ดีใจจริงๆค่ะ ล่าคือดูดีใจกว่าน้องลิซ่าอีกนะคะเนี่ย เป็นไวรัลมากๆค่ะ จังหวะบอสและลิซ่าขึ้นไปอยู่บนสายพานเลื่อน คือไม่มีสะดุดเลยนะ แล้วก็สวยมากๆนะคะ ทั้งเต้นแล้วก็มันจะต้องเดินให้แข็งแรงนะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงจะตกได้นะคะ แล้วพี่แดนเซอร์นี่ค่ะก็เลื่อนมาเรื่อยๆ เข้ามาทีละคนนะคะ บอสคือเดินสับๆไปเลยจ้า คือมืออาชีพมาก โอ้โห แอดภาคภูมิใจมากๆนะคะน้องลิซ่าก้าวไประดับโลกในฐานะศิลปินเดี่ยวแบบเต็มตัวและก็ทำได้ดีมากๆ ติ๊กถูกทุกอย่างหน้าผม performance เป็นคนที่ทำให้ได้ว้าวทุกครั้งที่ได้เห็นจริงๆค่ะเก่งมากๆ ซึ่งมีศิลปินมากมายนะคะที่เขาจับตามอง อย่างก่อนหน้าเนี่ยอย่างซึ่งเวลาก่อนหน้านะคะ ที่น้องลิซ่าจะขึ้นทำการแสดงก็จะได้เห็นรูปดาวนะคะนี่คือ Rockstar น้องลิซ่าและก็สู่ stage ล่าสุดค่ะทุกคน และก็ซีนที่น้องลิซ่าเป็นการรวมตัวกับพี่ๆแดนเซอร์นะเพื่อนๆคือซีนเนี้ยค่ะ ผู้ชมคือดูแบบมีความสนุกสนานบางคนก็เต้นไม่สนดนตรีแล้วค่ะ บางคนก็ปรบมือไม่เข้าจังหวะด้วยนะ แต่ว่าก็ใส่เต็ม enjoy แข่งกับน้องลิซ่านะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะที่คุณเฮาซี่ก่อนหน้านี้ยกให้โชว์น้องลิซ่าเป็นโชว์ที่อยากดูที่สุดในงานนั่นเอง บอกเลยว่าเยี่ยวแตกระเบิดจริงๆ stage เดือดภูมิใจในตัวของน้องลิซ่า Rockstar สาวนักเยาวราชสู่เวทีระดับโลกน้ำตาจีไหล ฝากทุกคนนะคะ ไปชมกันเยอะๆ ที่ช่องทางช่อง YouTube ของ MTV ค่ะ ใครที่พลาดไปสำหรับการไลฟ์ผ่านทางหน้าจอทีวีนะคะ
Baby, I'm a star. Baby, I'm a rock star.